ปัญหาเหล็กเสริมเป็นสนิม ผิวหน้าคอนกรีตกระเทาะหลุดล่อน คอนกรีตแตกร้าว คลอไรด์และซัลเฟตจะส่งผลร้ายต่อโครงสร้างคอนกรีต โดยคลอไรด์จะเร่งปฏิกิริยาการเกิดสนิมของเหล็กเสริม ทำให้เกิดสนิมได้เร็วขึ้น ส่วนซัลเฟตจะทำปฏิกิริยากับคอนกรีต ทำให้คอนกรีตเสื่อมสภาพเร็วขึ้น และมีความแข็งแรงลดลง ปัญหาคอนกรีตเหล่านี้จะหมดไป ด้วยนวัตกรรมคอนกรีตเสริมเกราะป้องกันโครงสร้างคอนกรีตจากคลอไรด์และซัลเฟตที่สะสมอยู่ในดิน คอนกรีต CPAC Super ทนดินเค็ม ที่ออกแบบมาสำหรับพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นพื้นที่ดินเค็ม มีคุณสมบัติต้านทานการซึมผ่านของคลอไรด์และซัลเฟตที่สะสมอยู่ในดินเค็ม มีความทึบน้ำ โดยมีอัตราการซึมผ่านของเกลือคลอไรด์ต่ำ ยืดอายุการใช้งานคอนกรีต ไหลลื่น ลดปัญหาเป็นรูโพรง ผิวเรียบ งานเสร็จไว ใช้แรงงานและเวลาลดลง 50% จากการทดสอบความไหลลื่นของคอนกรีตพบว่า คอนกรีต CPAC Super ทนดินเค็ม มีค่าการยุบตัวมากกว่า ทำให้ไหลลื่น ทำงานง่ายกว่าคอนกรีตทั่วไป โดยมีค่าการยุบตัวมากกว่าคอนกรีตทั่วไปถึง 7 เซนติเมตร ไหลลื่นมากกว่า ทำงานง่ายกว่า เทียบเท่าคอนกรีตทั่วไป เหมาะสำหรับทุกโครงสร้างที่สัมผัสกับคลอไรด์และซัลเฟตที่สะสมอยู่ในดิน เสริมเกราะป้องกันโครงสร้างคอนกรีตจากคลอไรด์และซัลเฟต คอนกรีต CPAC Super ทนดินเค็ม ปกป้องโครงสร้างคอนกรีตจากคลอไรด์และซัลเฟต เทง่าย ทนทาน งานเสร็จไว